เอ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้สาวสารคามมากินข้าวนอกบ้านค่ะพี่น้อง ข้าวนอกบ้าน ข้าวอยู่ใกล้บ้านเจ้าของ นอกบ้านหน้าบ้านเลยค่ะ <laughs> มื้อนี้มีหยังมาสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวสารคามพาเบิ่ง วันนี้เป็นตอนบ่ายๆ แล้วค่ะ ตอนนี้บ่าย 3 ค่ะพี่น้อง วันนี้สาวสารคามมากินแซลมอน กับน้ำจิ้มค่ะ กับผัก ผักสลัดเป็นผักของตัวเองค่ะพี่น้องค่ะ ผักสลัดก็เป็นผักของตัวเองปลูกไว้ ต้นหอมนี่ปลูกไว้อยู่ร้านค้าค่ะ เพิ่งไปเอามาค่ะ <laughs> อันนี้บ่ได้ปลูกนะคะพี่น้อง ซื้อจากร้านค้า มาค่ะ มากินข้าวกับสาวสารคามค่ะพี่น้องค่ะ มากินกันเลย มากินกันเลย กินอยู่หน้าบ้านเจ้าของค่ะ ไคแน่อยู่ ผู้ใดย่างไปย่างมาเฮาก็เอิ้นเพิ่นมากินนำ มา มากินข้าวนำข่อย เด้อค่ะพี่น้อง สาวสารคามจะห่อเนาะค่ะ อันนี้ไว้ตักแจ่วค่ะ พี่น้อง เนื้อปลาสดสด เอามาตัดคำใหญ่แท้นี่ เอา ซีมจักคำกันนะนี่แม่ มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ ปลามันสด มันเลยแซ่บ อีกจักคำกันนะนี่แม่ นั่งเล่นเดินหน้าบ้านค่ะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ผู้ใดย่างเล่นย่างหัว เขาเจ้าก็เห็น คำนี้ก็แซ่บค่ะ หอมบ้านเขาเจ้าก็อันใหญ่ใหญ่พี่น้อง ผักหอมบ้านเขาเจ้า เขาก็ใส่ได้เป็นคำเลยค่ะ พี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นเลยเนาะ แซ่บมากค่ะ มาค่ะ มาแซ่บนำกันเบิ่ง สาวสารคามพาเฮ็ดกิน เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวสาวสารคามขอกินข้าวต่อก่อนนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ติดตามหนูแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดที่ติดตามอยู่หนูก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใยเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆ สาวสารคามจะลงให้ดูเรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดี